แนวข้อสอบพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาชุดที่ สี่ นะครับ ข้อ สามสิบเอ็ด ให้ครุสภาเสนอรายงานประจำปีเกี่ยวกับผลการดำเนินงานด้านต่างๆของครุสภารวมทั้งรายงานการเงินและบัญชี ตลอดจนเสนอแผนดำเนินงาน แผนการเงินและงบประมาณของปีต่อไปต่อข้อใด กไก่รัฐสภา ขอไข่คณะรัฐมนตรี ขอควายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ งองู ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ เสนอต่อคณะรัฐมนตรีนะครับ ข้อ สามสิบสอง ให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ตรวจสอบการปฏิบัติงานด้านการเงิน การบัญชีของครุสภา เป็นประจำทุกปี แล้วรายงานตามข้อใดทราบ กไก่รัฐสภา ขอไข่คณะรัฐมนตรี ขอควายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ งองูปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบกไก่นะครับ เสนอต่อรัฐสภานะครับ ข้อ สามสิบสาม กรณีที่บุคคลถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพควบคุม หรือได้แสดงให้เข้าใจด้วยวิธีการใดๆ ให้ผู้อื่นเข้าใจว่าตนมีสิทธิ์หรือพร้อมจะประกอบวิชาชีพควบคุม ผู้นั้นจะมีโทษตามข้อใด กไก่ระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท ขอไข่ระวางโทษจำคุกไม่เกิน สี่ ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท ขอควายระวางโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท งองูระวางโทษจำคุกไม่เกิน หก ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบกไก่นะครับ ระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทนะครับ ข้อ สามสิบสี่ พระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อใด กไก่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ขอไข่วันที่ สิบสอง เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ขอควายวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก งองูวันที่ สิบสอง มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับนะครับ ข้อ สามสิบห้า ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก คือข้อใด กไก่นายทักษิณชินวัตร ขอไข่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ขอควายนายชวนหลีกภัย งองูนายสมัครสุนทรเวช เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบกไก่นะครับ นายทักษิณชินวัตรนะครับ ข้อ สามสิบหก อัตราค่าธรรมเนียมค่าขึ้นทะเบียนรับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพฉบับละเท่าใด กไก่ฉบับละ สามร้อย บาท ขอไข่ฉบับละ สี่ร้อย บาท ขอควายฉบับละ ห้าร้อย บาท งองูฉบับละ หกร้อย บาท เฉลยนะครับข้อนี้ตอบงองูนะครับฉบับละหกร้อยบาทนะครับแต่เนื่องจากว่าในตอนหลังนะครับครุสภาเพิ่มให้อีกหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นค่าขึ้นทะเบียนรับใบอนุญาตนั้นจะเหลือห้าร้อยบาทแต่ในตัวพระราชบัญญัตินั้นจะกำหนดไว้หกร้อยบาทนะครับ ข้อสามสิบเจ็ดอัตราค่าธรรมเนียมค่าต่อใบอนุญาตประกอบวิชาชีพฉบับละเท่าใดกอไก่ฉบับละสองร้อยบาทขอไข่ฉบับละสามร้อยบาทคอควายฉบับละสี่ร้อยบาทงองูฉบับละห้าร้อยบาท เฉลยนะครับข้อนี้ตอบกอไก่นะครับฉบับละสองร้อยบาทนะครับ ข้อสามสิบแปดอัตราค่าธรรมเนียมค่าหนังสืออนุมัติหรือวุฒิบัตรแสดงความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพฉบับละเท่าใดกอไก่ฉบับละสองร้อยบาทขอไข่ฉบับละสามร้อยบาทคอควายฉบับละสี่ร้อยบาทงองูฉบับละห้าร้อยบาท เฉลยนะครับข้อนี้ตอบคอควายนะครับฉบับละสี่ร้อยบาทนะครับ ข้อสามสิบเก้าอัตราค่าธรรมเนียมค่าหนังสืออนุมัติค่าใบแทนใบอนุญาตฉบับละเท่าใดกอไก่ฉบับละสองร้อยบาทขอไข่ฉบับละสามร้อยบาทคอควายฉบับละสี่ร้อยบาทงองูฉบับละห้าร้อยบาท เฉลยนะครับข้อนี้ตอบกอไก่นะครับฉบับละสองร้อยบาทนะครับ ข้อสี่สิบอัตราค่าธรรมเนียมค่าหนังสืออนุมัติค่าหนังสือรับรองการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบวิชาชีพฉบับละเท่าใดกอไก่ฉบับละสองร้อยบาทขอไข่ฉบับละสามร้อยบาทคอควายฉบับละสี่ร้อยบาทงองูฉบับละห้าร้อยบาท เฉลยนะครับข้อนี้ตอบขอไข่นะครับฉบับละสามร้อยบาทนะครับ แล้วพบกันในแนวข้อสอบพระราชบัญญัติในชุดต่อไปนะครับขอบคุณครับ